สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ครับทัศนะคู่เอกศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์คืนนี้ครับขยับมาเป็นวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม 2563 คู่เอกนำรายการครับฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญเจอกับเทพทักษิณ ส.ศรสิงห์123 ปอนด์เท่ากันคู่นี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีมากเทพทักษิณ ส.ศรสิงห์ครับก็ซ้อมอยู่เดชรัตน์กับจารย์สุรัตน์เสียงหล่อหลังๆร่างกายนี่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากนะครับประเภทเดินเบียดเดินชนขณะที่ฟ้าเป็นหนึ่งครับนอกได้ในดีนะครับแก้ไขสถานการณ์ก็ถือว่าใช้ได้เลยคู่ที่ผมมองว่าฟ้าเป็นหนึ่งดูเร็วกว่าแคล่วคล่องว่องไวกว่าวงนอกก็ดูดีกว่าแต่ว่าวงในเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนะครับแต่ว่าการไล่แขนกันอะไรก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเทพทักษิณเนี่ยเวลาที่เขาเป็นรองหลังๆเนี่ยมักจะออกทะเลหลุดออกจากเกมหลุดออกจากแผนการชกวันนี้นะครับคือมีจังหวะโมโหหรือจังหวะที่มัน ต้องแก้เกมอะไรสักนิดนึงเนี่ยเทพทักษิณมักจะสมาธิหลุดออกจากเกมนะครับก็มองว่าฟ้าเป็นหนึ่งวันนี้น่าจะคุมเกมได้ดีกว่าและที่สำคัญฟ้าเป็นหนึ่งมีรายการนัดใหญ่รออยู่เดือนหน้านะครับก็วันนี้ต้องทำฟอร์มให้ดีไม่อย่างนั้นนัดใหญ่เดือนหน้าอาจจะพลาดชกได้วันนี้ผมมองไปที่ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789นะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกในศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์คืนนี้นะครับก็เป็นการเจอระหว่างเทพทักษิณ ส.ศรสิงห์นะครับเจอกับฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญก็มวยเข่าแข็งแรงด้วยกันนะครับการฟิตซ้อมเนี่ยยอดเยี่ยมร่างกายสมบูรณ์แข็งแกร่งนะครับถ้าพูดถึงความสดความห้าวเนี่ยมันอยู่ที่เทพทักษิณนะครับร่างกายกำลังสดกำลังเข้าที่เลยนะครับส่วนฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยก็ได้ในเรื่องของประสบการณ์นะครับแต่ว่าหลังๆร่างกายก็โรยลาไปตามอายุนะครับส่วนตัวเนี่ยยังมองว่าปะทะไปแล้วดวลเข่ากันแล้วเนี่ยมวยที่มีความสดเหนือกว่ามีภาษีดีกว่าครับก็คือเทพทักษิณล็อกลัดในปั้มตีนเหนียวมากนะครับเกาะได้นี่โอ้โหแกตีไม่หยุดเลยนะครับยังชอบไปที่เทพทักษิณ ส.ศรสิงห์ครับวันนี้ดูว่าน่าร้องครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้พบกับผมอาลีบาบากับการออกทัศนะ มวยคู่เอกนำรายการศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์นะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง เทพทักษิณ ส.ศรสิงห์นะครับวันนี้จะพบกับฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ เทพทักษิณนี่ประเภทเหนียวแน่นนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดปล้ำในตีเข่ารุนแรงนะครับเรียกว่าเหนียวนึบเลยครับในขณะที่ฟ้าเป็นหนึ่งนั้นประเภทจังหวะฝีมือดีนอกได้ในก็โอเคนะครับในนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับคู่นี้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับสภาพร่างกายของเทพทักษิณระยะหลังผมดูว่าแข็งแรงแข็งแกร่งเข้าที่เข้าทางนะครับ เบียดกันไปแล้วในยกท้ายๆนะครับผมยังชอบไปที่เทพทักษิณครับแม้ว่าต้นๆนี่จะลำบากหน่อยก็ตาม ฟันธงไปที่เทพทักษิณครับวันนี้ครับ
สวัสดีแฟนมวยทางเพจมวยเด็ด789นะครับมาฟังทัศนะของกุ้ยช่ายสายตรงกันบ้างนะครับกับคู่เอกศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์ในค่ำคืนนี้นะครับก็ย้ายมาจากในวันจันทร์แล้วนะครับก็ดีเหมือนกันนะฮะจะได้ไม่ชนกับรายการอื่นนะครับนะก็มีมวยให้เสพเนี่ย7วันเลยนะครับคู่เอกเทพทักษิณ ส.ศรสิงห์ครับเจอกับ ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับเทพทักษิณเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นมวยเข่านะฮะก็แน่นอนแหละเรื่องร่างกายมาก่อนครับส่วนฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยได้เรื่องของความเก๋าและกระดูกประสบการณ์เนี่ยผ่านมาโอเคกว่านะครับช่วงหลังนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับเทพทักษิณเนี่ยเดินเข้าหาส่วนฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยนะผมไปดูสถิติมาประมาณ 5-6 ไฟต์หลังเนี่ยไม่เคยเจอมวยที่เป็นมวยที่เดินเข้าหาเลยนะครับเป็นประเภทฝีมือหมดเลยนะอย่างพวกเพชรสมานนะไฟต์นั้นต่อคมเพชรก็มาแบบฝีมือนะครับจนกระทั่งไฟต์ล่าสุดเนี่ยนะเจอกับ ฉัตรพลอยฉัตรเพชรนะครับก็มวยฝีมือเหมือนกันนะครับดูว่าไฟต์นี้เนี่ยนะถ้าเจอกับมวยเดินเข้าหาบ้างฟ้าเป็นหนึ่งน่าจะเข้าทางนะครับนะยิ่งเฉพาะหมัดของฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยก็ล้อเล่นไม่ได้นะครับผมเนี่ยยังชอบไปที่ฟ้าเป็นหนึ่งนะครับเหตุผลก็เพราะว่าได้เจอกับมวยที่เดินเข้าหาสักทีนะครับปกติเนี่ยเจอแต่พวกฝีมือทั้งนั้นเลยนะเจอเดินเข้าหาเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อาวุธหนักๆเนี่ยน่าจะได้เห็นในไฟต์นี้ครับชอบไปที่ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789 ทุกคนนะครับ วันนี้นะบอยมวยสยามก็จะมาทัศนะมวยคู่เอกศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับ วันนี้จะเจอกับเทพทักษิณส.ศรสินนะครับ ฝ่ายเทพทักษิณส.ศรสินเนี่ยต่อยดีนะครับ จะต่อยดีเป็นพิเศษกับมวยที่เดินเข้าหานะครับ ประเภทมวยเข่าด้วยกันไม่กลัว เพราะลูกบ้าลูกบู๊เขาเยอะนะครับ มีศอกมีหมุนศอกกลับมีลูกแปลกๆเยอะนะครับ วันนี้มาเจอกับฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ ก็ประเภทมวยเข่าขึ้นคอพาทัวหิ้วตีโหนตีเหมือนกันนะครับแลกกันไปแลกกันมา ผมว่าวันนี้นะครับเทพทักษิณไม่กลัวทรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเทพทักษิณมีลูกเปลี่ยนเกมนะครับมีหมัดมีศอกมาเสริม วันนี้ผมดูว่าอาวุธของเทพทักษิณหลากหลายกว่านะครับ ผมออกไปที่เทพทักษิณส.ศรสินฟันธง